รายงานผลออกมาแล้วครับท่านผู้ชม การดูแลทุเรียนโดยการใช้โปรตีนอะมิโน RD2551 ที่สวนกล้าตะวันฟาร์มเขาแก้ว ท่าใหม่จันทบุรี เจ้าของชื่อคุณอ้อยใจนะครับท่านผู้ชม คุณอ้อยใจนี่เป็นคนที่เก่งมากนะครับ ได้ใช้ RD2551 ไม่ต่ำกว่า 5 ปี มีความมั่นใจจึงให้สวนนี้เป็นสวนสาธิตและเป็นหรือสวนตัวอย่างให้คนพื้นที่ได้ศึกษาดูแล หรือคนต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์กันมากมาย เมื่อปีที่ฤดูกาลที่ผ่านมา วันนั้นที่ผมไปก็มาจากนครสวรรค์ มาเป็นรถตู้เลย บอกว่าติดใจ รสชาติอร่อย ทุเรียนของคุณอ้อยใจหนักนะครับ ลูกต่อลูกเท่าๆกันกับสวนอื่นเนี่ย สวนคุณอ้อยใจจะหนักกว่า รสชาติดีกว่า สีสวย เนื้อแน่น ผิวสะอาดมาก ไม่ต้องชุบสาร ผิวเหลืองทอง น่าซื้อนะครับ ทรงต่างๆ สวยค่าเฉลี่ยดีมาก เนื่องจากโปรตีนอะมิโน RD251 นะครับ ไปมีผลต่อการหายใจของรากทำให้รากได้ดูดซึมได้เยอะนะครับ ได้ขยายได้เยอะแบ่งเซลล์ได้เยอะนะครับ และใบนะครับ ใบจะมีคลอโรฟิลล์มีเม็ดสีที่พอดีนะครับ ออกลูกง่าย สีเขียวธรรมชาตินะครับ แผ่นใบหนา ใบยาวได้สเปคนะครับ ได้มาตรฐานของตามหลักวิชาการเลยทำให้การสังเคราะห์แสงของทุเรียนดีขึ้น เนื่องจากมีการฉีดพ่นครับท่านผู้ชม 10 ซีซีต่อ 15 ซีซี ผสมก็ได้ครับ ผสมกับยาหลายๆตัวเลย อาจจะเป็นอาหารเสริมจุลธาตุและสารกำจัดโรคแมลงใส่ไปพร้อมกันเลย ทุก 7-15 วันอย่างน้อย 15 วันครั้ง ฉีดพ่นดูแลกันนะครับ ไปตามที่ท่านเคยปฏิบัติมา แต่ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 เป็นประจำ จะฉีดอะไรก็ใส่ลงไป และมีการหยอดโคนครับท่านผู้ชม หยอดโคนหลังจากที่หยอดโคนแล้วใบจะหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ หยอดโคนก็5 ซีซีนะครับ3 ซีซีก็ได้ครับ 3-5 ซีซีช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่น 6 ขวดแถม 6 ขวดไปเลยนะครับ สร้างคุณภาพทุเรียนให้ท่านธรรมดา 6 ขวดแถม 4 ขวด แต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 2 เดือนกันยานะครับ 3 วัน ภายใน 3 วันนี้ 6 ขวดแถม 6 ขวดครับท่านผู้ชม โทรเข้ามา 080-895-9244 0808959244 ID Line R เล็ก D เล็ก RD 2551 ID Line RD 2551ครับ เป็น R ตัวเล็ก D ตัวเล็กนะครับและตามด้วยตัวเลข 2551 ติดต่อเข้ามานะครับด่วนเลยจัดส่งฟรีนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ใช้ของถูกเพราะว่าทุเรียนราคาไม่ดีเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้ ปีหน้าเนี่ยจะดีนะครับเนื่องจากมี ผิดพลาดทางกลไกตลาดนะครับ ปีที่ผ่านมา ไม่เป็นไรนะครับ ปีหน้าดีแน่อนาคตดีนะครับท่านผู้ชมใบ เนี่ย แบบเนี้ยสวยมากนะครับ โรคแมลงไม่มีท่านผู้ชมก็ต้องดูแลนะครับตัดแต่ง ไม่ให้ทึบเกินไปนะครับ ต้นที่ สวนของคุณอ้อยใจเนี่ยไม่มีโรครากเน่าโคนเน่าเลยนะครับ อาจจะมีไม่เกิน 1% นะครับ ถ้าตายลงไปน่าเสียดายมากและ โรคไฟท็อปที่เกิดจากลูกไม่มีเลย โรคราสีชมพูโรคราสนิม จุดสาลาย หรือแมลงเพี้ยอะไรต่างๆไม่มีมากวนนะครับเพี้ยแป้งราดำโปรตีนอะมิโน RD251 มีผล อย่างเป็นหลักเลย ท่านที่เคยใช้อยู่ ที่ระยองตราดชุมพรสุราษฎร์ หรือจังหวัดอื่นๆที่ไม่ นึกไม่ออกนะครับนึกไม่ทันนะครับใช้กันเยอะนะครับไม่ต่ำกว่า 500,000 ขวดทั่วประเทศนะครับที่ผ่านมาเป็น10 ปีผมได้ลงพื้นที่มานะครับเห็นชาวสวน ร่ำรวยกันแทบทุกสวน ต้นที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยยังต้นเล็กๆอยู่เลยตอนที่ผมลงพื้นที่มานะครับต้น ยังประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ทุเรียนของคุณอ้อยใจนี่ก็ จะเป็น100 ไร่แล้วนะครับ ได้ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 มาตลอด สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ค่าเฉลี่ยต่างๆเจริญการอัตราการเจริญเติบโตดีมากนะครับต้นเท่าๆกันเลยนะ ต้นเท่าๆกันเลย ครับก็มี การดูแลก็เหมือนกับท่านผู้ชมดูแลสวนของท่านผู้ชมนั่นแหละ การใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมีการใส่ปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆอัตราการใส่ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับปุ๋ย ในช่วงทำใบก็ตัวหน้าก็สูงนะครับในช่วงมีผลผลิตแล้วตัวหลังก็สูงประมาณนี้ครับไม่ได้ มีความแตกต่างอะไรกันมาก แต่โปรตีนอะมิโน RD251 ไปช่วยแตกตัวปุ๋ยของท่านนะครับ ไม่ให้ตกค้างนะครับ ให้ใช้ประโยชน์ได้หมดสิ้นเลยครับ ในการใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ยังใช้ในแหล่งน้ำได้ เทลงไปในแหล่งน้ำของท่าน 1 ขวดต่อ 10 ไร่ท่านคำนวณเลย ทุก 15 วัน ได้ผลดีมากนะครับ ในการใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ใช้ได้หลากหลาย ใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่น ทุกๆ ครั้งที่มีการฉีดพ่นท่านต้องใช้โปรตีนอะมิโน RD251 10 ซีซีถึง 15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นร่วมกันนะครับสำหรับการดูแลน้ำแหล่งน้ำท่านก็เทลงไป 1 ขวดต่อ 10 ไร่นะครับ เพื่อเป็นการดูแล เพราะว่าทุเรียน ถ้าอายุยืนอยู่กับท่านไป ท่านก็จะมีรายได้ตลอด แต่ถ้าโทรมลงไป หรือว่าตายลงไป ก็ขาดทุนแน่นอนนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้มา 1 ต้นและมีต้นที่ใหญ่แล้ว ให้ผลผลิตแล้วแสนยากลำบากนะครับ ท่านรักษา ชีวิตหรือว่าฟื้นฟูเพิ่มพลังให้ทุเรียนด้วยโปรตีนอะมิโน RD251 ครับ